พัดลมไอ้น้ำฮัตตริไฟเข้าไฟเข้ากดได้สร้างได้สร้างงานได้ปกติแต่ว่าพัดลมบบป,ปินินบุมีลมออกมาอันใสมันกับเหตุเวียกอยู่ายไปไซมามอเตอร์าสเหตุเวียกแต่ว่าพัดลม บบปินบบผัดออกมา่อยกระมางด้านหลังด้านข้างออกเฮยียมห้อยเหลือแต่พัดลมสองเบิงทางในกระเต็มแต่ขี้ฝุ่นเบิงทรงคือสิปลาไว้ดนแล้วมอเตอร์มันยังสายอยู่เลยสายเบียงเบียงลมแต่ว่า ไมพัดตัวนี้บบปินคอยกาจะมากออกมาเบิงว่าเป็นอย่างมาจังบบปินมันมีบอนไดเดขาดมันก็มีน็อตจับขาสี่อันเป็นขาจังจ้งจั้งคึงให้พัลลมมันเที่ยง หลังจากหั่นนอดออกมาเราก็วางไว้พื้นแล้วก็ใส่ตะาบิดหั่นฟาลังออกต่กกะบุมีอย่างเป็นฟากวบธรรมดาหั่นบาได้หั่นบาได้ก็ใส้เครื่องมือซอยเป็นตะาบิดแบบใส่คนอนเคาะ นี้นาโตวสุดท้ายก็ดึงมามันติดมันติดมักบีมักบีด้านหลังตอนนี้มักบีลุดแล้วสายไฟติดสายไฟแน่น แล้วก็จะมั่งเบิงว่าฟิวมันขาดบ่พอลมรุ่นนี้มีฟิวมั่งเบิงก็มีอหลีฟิวมันค่อยกาสิวัตเบิงฟิวก่อนว่าฟิวมันขาดบ่ ารดิลีแคมิเตอร์บุขึ้นเลยแล้วก็จะตัดออกมาแล้วก็หาตัวไม้มาใส่ตัดออกมาเบิง่งเบิ่งองศามัน เป็นแล้วก็ร้อยร้อยสามสิบังศาสองแอมก็เอาตัวไม่มาใส่ค่าทอก,กันหากว่าท่านต้องการฟิวพัดลมก็ติดต่อสั่งวันได้ฉะนั้นก็ประกอบ แต่ว่าซึกว่าตัวไมค่ามันจะสั่นอันนี้มันกันสอดมันสวมใส่คือเก่าจันั้นกันแน่แน่มันเคืองบนเก่ามัน จากนั้นก็จอดจอดให้มันเหี่ยมห้อยหลังจากจอดแล้วก็ เน็บเขาไว้บนเก่ามันแล้วก็สวมสวมปอกตามด้วยสายหัดถ้าจะซ่อมพัดลมต้องต้องมีสายหัดไว้สายหัดกับแมนสิ่งสำคัญคือกันแล้วก็ตัดส่วนเกินทิม ตอนนี้ก็เฮียมห้อยละต่อไปก็แมนประกอบฝาประกอบฝาจับนัดเี้มห้อย กจะไปประกอบไว้คือเก่าหนึ่งเหลือนน็อตหนึ่งน็อตตัวนี้จับสายเก่านำล้อก็ประกอบเห่ยมห้อยแล้วก็เสียบปลั๊กเปิดเปิดมันกระปินแล้ว ทอดสายทอดสายเพื่อที่จะประกอบเครื่องประกอบเครื่องทรงลูกค้าตอนนี้ค่อยกลับประกอบเหียวห้อยดลุออกกล่าวสายเสื้อฟางมาทดลองเบึ่งจะหาหาได้ซ้ำนี่หาได้ซ้ำนี่กล่าวซ้ำนี่ พรมมันกับพันแหงอยู่